เสียงล้อเตียงคนไข้ที่หมุนกระทบพื้นกระเบื้อง ดังกึกกึก เป็นจังหวะที่พนักงานเวรเปลอาวุโสคนนี้คุ้นเคยมาเกือบทั้งชีวิต ท่ามกลางโถงทางเดินที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความรีบเร่ง ทุกคนต่างมองเห็นเขาเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ ที่ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วย แต่ในขณะที่เขากำลังเข็นเตียงส่งคนไข้เคสดูเหมือนปกติรายหนึ่ง สายตาที่ผ่านประสบการณ์มานับ10 ปี กลับสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ปกติ จังหวะการกระเพื่อมของหน้าอกที่ถี่สั้น และสีหน้าที่เริ่มซีดเพือดลงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงจ๊อกแจ๊กของฝูงชน เขาตัดสินใจหยุดเตียงทันที และตะโกนเรียกทีมแพทย์ฉุกเฉินอย่างแรงท่ามกลางความตระหนกของคนรอบข้าง หมอรีบเข้ามาตรวจสอบ และพบว่าคนไข้กำลังเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอดเฉียบพลัน ซึ่งอันตรายถึงชีวิต หากช้าไปเพียงเสี้ยวนาที หัวใจอาจหยุดเต้นได้ทันที หลังจากเหตุการณ์วิกฤตผ่านพ้นไป ทีมแพทย์ต่างพากันเข้ามาขอบคุณในสัญชาตญาณที่แหลมคม เพราะเขาสังเกตเห็นในสิ่งที่เครื่องมือแพทย์ยังตรวจไม่พบด้วยซ้ำ ชายชราในชุดพนักงานเวรเปลเพียงแต่ยิ้มบางๆ แล้วจับราวเตียงมั่นเพื่อทำหน้าที่ต่อ เพราะสำหรับเขา เขาไม่ใช่แค่คนเข็นเตียงที่มองผ่านชีวิตคนไปวันๆ แต่คือเซ็นเซอร์ช่วยชีวิตที่พร้อมจะปกป้องทุกลมหายใจที่ฝากไว้บนล้อเตียงที่ดังกึกกึกเหล่านั้น ในทุกฝีก้าวที่เขาเดินไปครับ